ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยสองอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาวางแนวทางฮานอยให้นะคะ ก่อนจะไปดูตัวเลขกันเดี๋ยวเราก็ เออ มา มาได้ไหมตัวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะคิดว่าไม่ได้นะได้ไหม ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไหมได้ไหม อืม อืม แล้วใส่ไปอย่างนั้นน่ะ <coughs> ค่ะก่อนจะไปดูแนวทางกันก็มาฟังคำเตือนสักนิดเนาะ คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีค่ะ ดุงดิงดุงดิงดุงดิงดิงดุงดุงดิง ดิงดิงดิงดุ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 งดิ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 งดุงดุง เอาค่ะน้องๆค่ะน้องๆคนไหนสนใจสูตรก็ทัก ไอ ดี ไลน์มานะคะ สนใจธูปพี่ไข่ก็ทักแอดเข้ามาค่ะแอดเข้ามานะคะไม่สนใจก็ผ่านนะคะเอาไปค่ะไปดูตัวเลขกัน อ๋อ วันนี้ป้าวันก็จะมาวางหน้าช่องให้เนาะซึ่งเมื่อวานเนี่ย ตัวเลขก็หลุดกระจุยกระจายหมดเลย มาแต่ตัวเด่นเนาะตัวเจาะมาชุดก็ไปขึ้นนอยกิจ ลาวก็หลุดโอ้ย ลาวเนี่ยป้าวันรู้แล้วเจ็ดเขียนเจ็ดแล้วก็ไม่เอาเออไปเอาห้าซะวางไป <laughs> เออ ก็ไม่เป็นไรเนาะน้องๆไม่ต้องซีเรียสนะเดี๋ยวป้าวันจะพาเอาคืนค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆวันนี้เราจะเอาชี้ลำ วันนี้เรามากับความดำ ฮานอย วันนี้สิบห้าใช่ไหม ทับสามพรุ่งนี้เราก็ได้ลุ้นหวยไทยกันแล้วเนาะ อืม ห้าหน่อยห้าหน่อย วันนี้เราจะมากับสีดำสีดำสีดำ เด่นป้าวันในวันนี้ เด่น เด่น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 วันนี้เด่นวันนี้เด่นวันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ป้าวันนั้นชอบสองมากเลยนะ อืม เดี๋ยว หนึ่งสอง สาม สี่เออเนาะ เออแต่ว่าตรงนั้นมันความเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้ ถ้า หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก โอ้อันนี้มันมีแค่หกตัว หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบตัว เอ๊ะจะยังไงนี้ เออ หนึ่ง สองสาม อันนี้ก็ดันมีสามตัวอีก เออหนึ่งสอง อืม ยังไงดี ยังไงดียังไงดียังไงดี ยังไงก็เอามันไว้ก่อนละเนาะ ไม่รู้อะมาไม่มาป้าวันไม่รู้ แอะ แอะ แอะจะเน้นตัวไหนให้ ป้าวันจะเน้นตัวไหนให้ถ้าความเป็นไปได้ถ้าถามป้าวันมันจะไหลไหม อืม หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดตัว เอ็ดสิบสองสิบสาม มันจะไหลไหมเนาะมันจะไหลไหมเนาะหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัว อืม ความเป็นไปได้ความเป็นไปได้ ระหว่าง แปดกับสาม เปอร์เซ็นต์จะมาอะไรเยอะกว่าเดี๋ยว หก เจ็ดแปด หกห้าสี่ เอาแปดดีกว่า มาไม่มาป้าวันก็ไม่รู้ แต่ที่ป้าวันรู้เดี๋ยวป้าวันขอดูเลขไหลก่อน เมื่อวานนี้เขาไหลอะไรเขาไหลหนึ่งเขาไหลสอง เขาไหลศูนย์เขาไหลสาม <coughs> อืม เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะแป๊บเดียว แป๊บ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  แป๊บแป๊บนะคะเดี๋ยวให้ป้าวันคิดก่อน ว่าความเป็นไปได้ของตัวเลขเนี่ยเขาจะมาแบบไหนอะไรแบบไหนอันนี้ชนนี้ชนนี้ชนนี้ นี่ชน นี่ชนนี่ ชนนี่ ชนนี่ชนนี่โอเคจัดไปงานนี้ มาไม่มาป้าวันไม่รู้ เออนี่ ใส่เข้าไปตัวบักเติบ แอ แอ ไม่รู้ละอย่างดีก็สองเด้งละสองเด้งสามเด้งและวันนี้ อืม สองเล่งสามเล่งสี่เล่งห้าเล่ง อันนี้น้องๆก็อย่าทิ้งนะคะตัวนี้ เพราะว่าความเป็นไปได้ของเขาเนี่ยสูงมากจริงๆแล้วป้าวันจะเอาสามนี่ แต่ทีนี้มันมาสามกับแปดแล้วระหว่างแปดกับสามเนี่ยตัวไหนมันจะไหล อืม ทีนี้เนี่ยสามเนี่ยเขาไม่ชน เพราะเขาไม่ชนเพราะฉะนั้นป้าวันก็เลยตัดเอาเป็นแปดเนาะ อืม เขาไม่ชนเลยอ่ะ อืม แล้วถ้าแปดมา แปดสามเป็นไปได้ไหม แปดสามเนี่ยถ้าจะมาด้วยกันก็คงจะเป็น เลขที่ว่าเราจับมาใส่กันแต่ถ้าว่าแปดสองเนี่ยความเป็นไปได้สูงมากเพราะฉะนั้นเราก็ จัดไปที่สองแปดค่ะ สองแปด แต่ถ้าเลขเรามามันชนกันอยู่ที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งถ้าหนึ่งมาหนึ่งจะมากับอะไร หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งแปดก็ไม่ได้ ถ้าหนึ่งสามได้ นะคะ ถ้าหนึ่งสาม หนึ่งสามวันนี้เลขออกวันอังคารหนึ่งสามถ้าย้ายวันอังคารของเราไม่มีเลขตัวนี้ระหว่างหนึ่งสามและหนึ่งเก้า ระหว่างหนึ่งสามและหนึ่งเก้า ถ้า เจ็ดเข้ามาเขาจะมากับเจ็ดอะไร เอ้ยเรามีเจ็ดไหม ถ้าเจ็ดกับห้ามาโอกาสที่ว่าจะมาเนี่ยอาจจะขึ้นนอยกิจหรือนอยพิเศษ อืมเจ็ดห้า ซึ่งเป็นเลขที่ประวันชอบมากอาจจะมาเบิ้ลก็ได้นี่เจ็ดห้านี่ อาจจะเด้งบนเด้งล่างเด้งดึงดึงเด้งดังดัง เด้งแบบ ห้าสาม สามแปดแล้วต้องมีสามอะไรสามแปดความเป็นไปได้นี่เป็นยากมาก ถ้าถามประวันน่ะนะว่ามาได้ไหมอาจจะมาได้ แต่ความเป็นไปได้ที่สูงมากเนี่ยถ้าสาม ก็คงจะเป็นสามเก้าความเป็นไปได้สูงกว่าสามแปด แต่ก็อาจจะเป็นเลขติดก็ได้เนาะเพราะเพราะแปดกับสามนี่เขาเป็นเลขติดนะคะ อืม ถ้าถามป้าวันว่าถ้าสองมา สองแปดมีแล้ว สองแปดเป็นไปได้สองแปด ถ้าวันนี้วันพุธ ซึ่งของเราไม่มีสอง สามสี่เป็นไปได้ไหม สามสี่ความเป็นไปได้ยากถ้าเราย้ายตัวเด่นเรามาที่วันพุธ ก็คือสี่สอง มาไม่มาป้าวันไม่รู้ค่ะ เออ จะมาไหมเมื่อวานนี้เลขออกอะไรมั่ง แปดสี่ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าสองศูนย์ ห้าหกสามสามสองสี่สามหกหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งถ้าหนึ่งมาเนี่ยหนึ่งหนึ่งถ้าหนึ่งมาวันนี้ต้องขึ้นนอยธรรมดา นะ แต่ถ้าหนึ่งและแต่ถ้าหนึ่งไหลลงมาอีกเพราะว่าเมื่อวานนี้มีมีหนึ่งมีนอยธรรมดาอย่างเดียว ที่เขาไม่มีหนึ่ง เออเนาะ อืม พวกสามแปดเอ้ยสามอันนี้เอ้ยอาจจะขึ้น นอยพิเศษ ความเป็นไปได้นะ อืม อย่างน้องๆที่เรียกร้องให้ประวันมาให้จัดอ่า แปดชุดเดี๋ยวประวันจัดให้ค่ะเอาไป สามห้า สามห้า และเก้าเจ็ด เอาไปค่ะ <laughs> เดี๋ยวขีดเส้นให้ก่อน อันนี้สำหรับน้องๆที่เรียกร้องให้ประวันมาจัดให้แปดชุดนะคะ นี่ค่ะลงมาให้ชุดพิเศษคือตรงนี้นะคะแปดชุด ซึ่งก็อาจจะเป็นตัวเลือกของน้องๆก็ได้เนาะความเป็นไปได้ก็สูงค่ะนะคะ <coughs> ถ้าถามว่าป้าวันป้าวันชอบตัวไหนป้าวันชอบวันนี้เหรอที่ป้าวันชอบนะ เอ๊ะแล้วป้าวันชอบตัวไหนล่ะนี่ทีนี้ ฮะ ป้าวันชอบตัวนี้สิคะชอบมาก แต่มันอาจจะไปนอยกิจก็ได้นะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ความเป็นไปได้นะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อ่า อันนี้ก็อย่าทิ้งนะคะอันนี้ความไปเป็นไปได้ก็สูงมากนี่ อย่าทิ้งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยน้องๆเขาเรียกร้องมาป้าวันก็จัดให้ค่ะเอาไปค่ะ นี่ค่ะ อืม วันนี้ป้าวันจะให้สามตัวนะมาไม่มาป้าวันไม่รู้ค่ะ นะคะ มาไม่มาป้าวันไม่รู้เอ้ย ห้าสอง แปดสอง วันนี้นะดูจาก ฮานอยออกวันนี้นะพรุ่งนี้เราก็จะรู้ทันทีเลยว่า เลขของเรานะ่ะจะมาตัวไหนเนาะ จะรู้ทันทีเลย ถ้าถ้าว่านอยเขาออกนะ ถ้านอยเขาออกตามที่ป้าวันเน้นให้นี่นะ พรุ่งนี้อ่ะเราจะรู้ทันทีเลยว่า หวยรัฐบาลออกอะไรนะคะ เราจะรู้ทันทีเลย นี่นะคะ ตัวที่ป้าวันไม่เน้นให้เนี่ยก็กันทุนไว้นะคะยังไงก็ให้กันทุนอะเนาะ อย่างน้อยๆก็เราก็อืม จริงๆแล้วป้าวันเนี่ยชอบสามหนึ่งนี่นะ ชอบมากไอ้สี่สองเนี่ยยังไม่ชอบเท่าไหร่เลย ถ้าถามป้าวันว่าชอบตัวอะไรมากที่สุดป้าวันชอบสามหนึ่งค่ะ นะคะแต่ว่าสามหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะโดดขึ้นไปหน่วยกิจหรือหน่วยพิเศษนะคะแต่ถ้าว่าสี่สองเนี่ยโอกาสที่ว่าเขาจะลงมาหน่วยธรรมดาและหน่วยปกติไอ้หน่วยวี <coughs> คือโอกาสเขาสูงมากอะนะคะ โอกาสเขาค่อนข้างที่จะสูง อืม ใช่ คือโอกาสเขาค่อนข้างสูงนะคะ มันจะมาอย่างนี้ไหมเนาะ มันเมื่อวานมันมาอย่างนี้แล้ววันนี้มันจะมาอย่างนี้ได้ไหม ความเป็นไปได้นะ สองแปดเนี่ย อาจจะลงมานอยธรรมดาหรือว่านอยนอยวี แต่พวกห้าพวกไอเนี้ยอาจจะขึ้นไปนอยพิเศษหรือนอยกิจ นะคะวันนี้อ่ะ อืมตามที่ป้าวันดูอ่ะนะ ตามที่ป้าวันดู สามเอยห้าเอยเจ็ดเอยพวกเนี้ยโอกาสที่ว่าจะขึ้นไปนอยกิจนอยนอย นอยพิเศษเยอะ เนาะ อืม แต่เลขคู่เนี่ยอาจจะลงมานอยปกติหรือนอยวี ตามที่ป้าวันดูนะถ้าป้าวันดูไม่ผิดนะ แต่ถ้าป้าวันดูผิดป้าวันก็ไม่รู้อ่ะ เออเนาะ เดี๋ยวป้าวันขอเช็คดูแป๊บเดียว ทำไมตาป้าวันคอมเมนต์จังอ่ะสงสัยจะถูกหวยใหญ่แน่เลยนี่ป้าวันนะ ถ้าถ้าตาอ่าข้างขวาป้าวันคอมเมนต์ยิกๆอย่างนี้นะทุกครั้งเลยป้าวันจะต้องถูก หวยใหญ่ แต่ถ้าคนอื่นเนี่ยเขาต้องคอมเมนต์ตาซ้ายเนาะเขาถึงจะถูกกันแต่ป้าวันเนี่ยเวลาถ้าป้าวันคอมเมนต์อ่า ข้างขวานะทุกครั้งเลยป้าวันจะต้องถูกเยอะถูกเลขเยอะมาก ไม่รู้เป็นอะไร อืม เนี่ยก็มีแค่เนี้ยน้องๆ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้นะอาจจะไหลแปดเพราะว่าโค้ดลับป้าวันเนี่ยเขาชนอยู่ที่ ชนตึงตังหมดเลยชนแปดนั้น เหมือนอย่างเช่นเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้ก็ ชนอยู่ที่สองเนาะโค้ดลับป้าวัน อืมป้าวันเน้นให้อะไรเมื่อวานป้าวันเน้นที่สองและแปดเนาะ ซึ่งก็แปดไม่มา สองก็มาแต่ตัวเด่นซึ่งก็จับผิดหมดเลยแต่วันนี้เนี่ยคิดว่าไม่ผิดแล้วค่ะวันนี้นะ วันนี้อ่ะแบบไหนก็คิดว่าไม่ผิด อย่างน้อยๆต้องมีมาให้เห็นหนึ่งถึงสองชุด นะคะ วันนี้อ่ะ ป้าวันคิดว่านะ อืม เอาค่ะน้องๆค่ะแคปค่ะ แคปนะคะแคปนะคะแคปค่ะแคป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  หน่อย เดี๋ยวป้าวันว่าจะออกไปธุระข้างนอกสักหน่อย ก็เลยรีบเอ้าสามเลย ก็เลยรีบมาลงให้เช้าหน่อย เดี๋ยวกลัวกลับมาไม่ทัน เพราะว่าวันนี้เราไม่มีโปรกันแล้วอ่ะเนาะ ถึงไม่มีโปรป้าวันก็จะออกมาให้หน้าช่องอย่างเงี้ยทุกๆวันแต่ถ้าวันไหนที่ป้าวัน ไม่สบายหรือป้าวันติดธุระก็อาจจะไม่ได้ออกมาเนาะ แต่ถ้าอย่างน้องๆที่ว่า มีสูตรอยู่แล้วก็ลองทำเองดูเนาะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยป้าวันไม่ได้เอาสูตรที่ว่าชุดโปรมาทำนะคะ ป้าวันจะมีสูตรสำรองของป้าวันอีกสูตรหนึ่งซึ่งน้องๆก็ลองเอามา จับดูแล้วก็มาเทียบกับป้าวันนะว่าเลขชุดตัวไหนที่มันตรง ตัวไหนที่มันชน ก็ให้เอาตัวนั้นเพราะว่าอันนี้คนละสูตรนะคะคนละสูตรกับชุดโปรนะคะ แต่ป้าวันก็พยายามจับให้ได้สองเด้งเช่นกัน นะคะ เพราะว่าสูตรเนี้ยปกติป้าวันก็จะเอาลงหน้าช่องอยู่แล้วอะเนาะ เพราะว่าสูตรโปรเนี่ยป้าวันจะไม่เอาลงอะค่ะเพราะว่า เรา ได้ทำการขายไปให้น้องๆหมดแล้วเนาะถ้าว่าเอามาลงหน้าช่องซึ่งถ้าป้าวันเนี่ยไม่ได้สอนน้องๆก็ไม่เอาสูตรโปรค่ะแต่ถ้าป้าวันสอนน้องๆป้าวันก็จะเอาสูตรโปรค่ะมาทำแล้วก็สอนนะคะ ยังไงชุดไหนอะไรอะไรแบบไหนน้องๆไม่เข้าใจก็ให้คอมเมนต์มาถามนะคะแคปหน้าสูตรมา แล้วก็ถามเป็นสูตรๆไปค่ะอย่างน้องๆที่ว่าไม่เข้าใจอ่า สูตรตั้งหลักโบราณสามไอ้หนึ่งถึงสามนะคะ ก็ให้เข้าไปดูคลิปป้าวันนะคะคลิปเออคลิป คลิปสอนสอน มันจะมีอยู่สองคลิปอะค่ะ ก็จะมีคลิปที่หนึ่งคือสอนตั้งหลักสูตรโบราณนะคะคลิปที่สองก็จะอ่าเป็นการอธิบายการบอกว่าเลขตั้งหลักชุดที่สองของเราเนี่ยต้องเอาตัวเลขจากตรงไหนตรงไหน ตัวเลขมีกี่ตัวที่ป้าวันตั้งไปให้น้องๆอ่ะ ก็ให้น้องๆเอาให้หมดนะคะเดี๋ยวถ้าให้น้องๆเก่งก่อน ให้น้องๆรู้จักคำว่าอ่าเอาตัวแทนตัวไหนทิ้งตัวแทนตัวนั้นออกตัวแทนเรามาอยู่ตรงชุดโบราณนั้นมีกี่ตัวละอ่าอันนั้นค่อยให้น้องๆตัดออกอย่างเช่นป้าวันนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยป้าวันอ่าสูตรตั้งหลักโบราณสอง ป้าวันก็เอาตามน้องๆนะเอาตามในสูตรนี่เนี่ย แต่ทีนี้ป้าวันเนี่ยรู้แล้วไงป้าวันอ่าคือป้าวันชำนาญแล้วอะไม่ใช่เก่งชำนาญละคือรู้ว่าเลขตัวไหนเนี่ย เราสามารถเอาตัวไหนมาแทนได้เราสามารถตัดตัวไหนออกได้ซึ่งเราจะใช้แค่สามตัวอย่างนี้ค่ะเนาะเดี๋ยวให้น้องๆเก่งแล้วน้องๆค่อยตัดออกก็ได้ซึ่งถ้าบางตัวถ้าป้าวันใส่ไปสี่ตัวก็ให้เอาสี่ตัวตั้งไว้ก่อนและให้น้องๆพยายามสังเกตดูว่าอ่ามันสามารถใช้แทนตัวไหนได้มั่งอะไรตัวไหนได้มั่งอะนะคะ ก็ ไม่ต้องเลียนแบบป้าวันค่ะเพราะว่าบางทีป้าวันเนี่ยออก YouTube เนี่ยป้าวันก็ต้องตัดให้มันเหลือนิดเดียวนะคะซึ่งเลขบางตัวเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่ว่าจะเอามาเผยแพร่ได้ ก็ไม่เหมือนที่ป้าสอนน้องๆอ่าในไลน์หรือว่าในอันนี้อ่ะเนาะก็จะไม่เหมือนกันนะนะคะ เพราะว่าเลขบางตัวหรือว่าโค้ดลับของป้าวันบางตัวซึ่งป้าวันก็ไม่สามารถจะเอามาเผยแพร่ได้ อย่างเช่นวันนี้โค้ดลับป้าวันอะชนอยู่ที่สามค่ะ นะคะโค้ดลับป้าวันชนอยู่ที่สามค่ะนะคะ โค้ดลับป้าวันวันนี้นะชนอยู่ที่สามนะคะแต่สามเนี่ยป้ากลัวเขาว่าเขาจะไหลขึ้นไปนู่นนะคะ อ่าไหลขึ้นไปหน่วย กิจและหน่วยพิเศษนะคะ อืม วันนี้โค้ดลับนะชนอยู่ที่สามและชนอยู่ที่แปดชนเยอะมากระหว่างเลขสองตัวเนี่ยเขาอาจจะไหล นะคะเขาอาจจะไหลนะคะ ก็น้องๆก็ดูนะว่าสูตรน้องๆเนี่ยชนกับป้าวันสูตรไหน ชนกับตัวเลขอะไรมั่งถ้าน้องๆเทียบดูแล้วเนี่ยถ้ามันชนกับสูตรไหนก็ให้เอาสูตรนั้นนะคะถึงแม้เลขไม่ลงล็อกก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะเลขไม่ลงล็อกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวเลขเขาอาจจะเยอะ เขาอาจจะไม่ลงล็อกนะคะ อืม ซึ่งจริงๆแล้วป้าวันเนี่ยชอบสองกับเก้ามากวันนี้ตอนแรกป้าวันจะเอาตั้งล่ะ แต่ทีนี้ป้าวันมาดูเนี่ยความเป็นไปได้คือมันมันยากอ่ะอืมคือมันยากนั้นเก้าไม่หนึ่งสอง สาม สี่ตัวจริงๆแล้วเก้านะเลขคือลงล็อกมากสองอ่ะหนึ่ง สองสาม สี่ห้าซึ่งสองนี่มีห้าตัวเลขไม่ลงล็อกอ่ะ อืมป้าวันก็เลย เอาสามและเอาแปดค่ะนะคะจริงๆแล้วสามกับแปดนี่เลขก็ไม่ลงล็อกหรอก แต่ว่าโอกาสความเป็นไปได้ของเขาเนี่ยคือป้าวันชอบนั้น ป้าวันดูจากความเป็นไปได้เนาะเพราะว่าวันนี้วันอังคาร เลขวันอังคาร ป้าวันก็ดูความเป็นไปได้นะคะว่าเออโอกาสเขาจะมาแบบไหนเนาะยังไงน้องๆก็ใช้วิจารณญาณนะคะยังไงก็น้องๆเอาตัวเลขตัวไหนป้าวันไป ซื้อไปหาเลขอ่าอันนี้ไว้ก็ขอให้น้องๆ จงเฮงจงปังเนาะให้มีโชคมีลาภ ก็ให้ได้มีเงินซื้อกับข้าวตอนเย็นเนาะอย่างน้องๆที่มีสูตรอยู่แล้วทำเสร็จแล้วก็เอามาชนกับป้าวันดูนะคะ ว่าตัวเลขตัวไหนชนกับป้าวันมั่ง แต่ป้าวันก็ขอแจ้งก่อนเนาะเพราะว่าสูตรนี้ป้าวันไม่ได้เอาสูตรโปรทำนะคะเป็นสูตรสำรองที่ซึ่งป้าวันได้เอาลง YouTube ทุกครั้งอะค่ะที่ป้าวันลง YouTube นะคะเพราะว่าสูตรโปรน่ะมันเป็นสูตรส่วนตัวของป้าวันเนาะป้าวันก็ไม่สามารถที่จะเอามาลง แบบหน้าช่องได้อะค่ะนะคะแต่ยังไงป้าวันก็คิดว่าสองชุด และก็เลขเด่นคิดว่าไม่พลาดนะคะวันนี้คิดว่าไม่พลาดค่ะยังไงก็ลองดูเนาะ สองตัวก็จะมีตัดด้วยแปดแปด ความเป็นไปได้ชอบก็เอาค่ะไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ชอบก็ซื้อค่ะไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะ เอาค่ะน้องๆแคปค่ะป้าวันจะไปละ เอาค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่น้องๆเรียกร้องเข้ามานะเขาก็อาจจะมาได้เพราะว่าความเป็นไปได้ของเขาสูงค่ะนะคะน้องๆชอบตัวไหนตัวไหนที่ไปชนกับสูตรน้องๆก็ให้เลือกเอาชุดนั้นนะคะ นะคะชอบตัวไหนก็ให้เอาตัวนั้น ชอบชุดไหนก็ให้เอาชุดนั้นเอาค่ะป้าวันจะออกไปข้างนอกแล้ว ยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดีโชคดีกันทุกๆคนนะคะค่ะสวัสดีค่ะ